รื่องอะไร
เปิดไมค์ยัง เปิดแล้ว
안녕하세요
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเราไปประเทศอะไร
ไม่ใช่
เอา
เออ
มีประเทศละ
เอาก่อนเราไปประเทศอะไร
ไปญี่ปุ่นครับ
เออ
อ่าโดโซโดโซ
ไอ้ อ่ะไอ้ไอ้
อ่ะโอเคพร้อมแล้วเนาะ
ครับผม
โอเคค่ะห้าสี่สามสอง
ทำทำไมวะทำทำไมวะ
น้ำให้กล้องไป
อ๋อ
อ่ะสวัสดีค่ะเติ้ลกับเพิร์ธเนาะ
ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมงานนิตยสาร Praew Meet and Read เป็นครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกของ Meet and Read นะครับแต่ว่าร่วมงานกับแพรวก็คือร่วมงานมาหลายครั้งแล้วครับหมายถึงเออ
ใช่ใช่ครับผม
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างแบบว่าได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยน
ใช่ครับ ดีครับรู้สึกดีเพราะว่าจะวันนี้จะได้แบบเหมือนมานั่งแบบเหมือนแชร์อะไรหลายๆเรื่องด้วยเป็น
อืม
เรื่องแบบเกี่ยวกับหนังสือด้วยหรือเรื่องแบบ moment ต่างๆของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับดีใจดีใจ
ทั้งสองคนมี moment อะไรมาบอกในวันนี้บ้างอยากรู้เลย
โอ้ยจริงๆมีแบบหลายๆอย่างเลยครับผมที่แบบพี่ๆแฟนคลับอาจจะแบบยังไม่รู้แบบ จริงเรามีมันย้อนแบบ moment ตั้งแต่แบบแรกๆเลยอาจจะย้อนไปถึงตอนเด็กเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออแบบเหมือนให้แบบพี่ๆแฟนคลับรู้จักพวกเรามากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับผม
อุ้ยเด็กเลยเหรอ ว้าว
yes
เห็นว่าตั้งแต่เด็กก็คือรักการอ่านอยู่แล้วด้วยใช่ไหมแบบว่าหยิบหนังสือออกมาจากที่แบบห้องคลอดด้วยเลย
ก็
ห้องคลอดเลยเหรอฮะใครบอกอะครับพี่
<laughs> ไม่แต่ผมชอบชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วหมายถึงตั้งแต่สมัยเด็กเราจะชอบไปร้านแบบหลังเลิกเรียนเงี้ยก็จะชอบไปร้านขายหนังสือแล้วก็ไปนั่งตามมุม
เออ
ชอบอ่านหนังสือประเภทอะไรคะ
ก็ ผมละฮะถ้าเป็นถ้าเป็นแต่ก่อนแบบสมัยเรียนตอนช่วงแบบ ถ้าเป็นช่วงมต้นอะไรเงี้ยน่าจะเป็น อะไรอะหนังสือ feel แบบไม่ยากให้อยากเรียนดี
อ่า
อะไรเงี้ย รู้จักไหมเนี่ย
เคยเห็นผมเคยเห็นแต่ไม่เคยอ่าน
อะไรมันจะเป็นแนวนั้น
เขาพูดขนาดนี้แล้วคุณไม่มีอะไรจะขิงบ้างเหรอเราก็อ่านไม่แพ้ไปหรอก
ผมเข้าแทบทุกวันไอ้พวกแบบร้านหนังสือร้านอะไรเงี้ย
เข้าไปทำไม
ฮะเข้าไปตากแอร์มันเย็น
<laughs> แต่มันเย็นจริงนะมันจะมีมุมแบบเงียบนิ่งเงียบแบบสงบสงบ
ใช่ ใช่แต่แต่เอาจริงๆตอนเด็กผมแบบเป็นคนแบบ อ่านหนังสืออยู่แค่อย่างเดียวเลยคือหนังสือแบบหนังสือมุกตลก หนังสือเรียนอะไรอย่างงี้ไม่เอา
โอ้โห
เออ
หนังสือมุกตลก
ลองสักมุกสิที่ได้จากหนังสือ
เอาสักมุกอะจำได้ไหมอะ
โอ้โห มันไม่ได้มันไม่ได้เล่นมุกนานแล้วครับผม
อ๋อ
เออ
เล่นกับใจมากกว่าเฮ้ยนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เอ้ย
ไม่มีเราเราเล่นเราเล่นนะครับเราเล่น
Oh my god
หนังสือไม่ต้องอ่านแล้วตอนเนี้ย
ครับผม
แปลกเลยวะ
เป็นไงล่ะ
ก็ ก็คือใดๆก็คือเราทั้งคู่ก็แหละรักกันอ่านมาตั้งแต่แรกอยู่แล
โอ้
ครับผม
้วเออวันนี้ก็ได้มาแลกเปลี่ยนเนาะ
มา
ครับ
ฮะ
อย่างเมื่อกี้เฟิร์สบอกว่าเฟิร์สชอบอ่านมุกตลกแล้วพี่เติ้ลชอบชอบอ่านประเภทไหน
ชอบอ่านด้วยเหรอครับถ้าถ้า
อย่าอ่านใจนะ
เฮ้ย
งานงานขัดก่อนเลยพี่เขาขัดก่อนเลย
<laughs> ไม่ได้เป็นช่วงช่วงแบบนั่นแหละมอต้นเริ่มชอบอ่านหนังสือแบบพวกการ์ตูนแบบ เนี่ยไอเนี่ยที่เล่นพูดชื่อไปประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นโตมาก็จะเป็นแบบพวก เป็นนิยายสืบสวนไม่ก็แบบในหนังสือท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ท่องเที่ยวสวิตเหรอคะ
<laughs> อันนั้นเดี๋ยวไปเองครับ
อ่ะโอเคแล้วนอกจากนี้เราจะได้เห็นเราทำอะไรมากกว่านี้อีกไหมในงานมีแบบเหมือนมันเหมือนเป็น fan meet ไปด้วยเนาะ
อ่าจริงๆมีแต่ว่ามัน
มีอะไร
spoil ได้ไหมพูดได้หรือเปล่าดีกว่าผมไม่รู้ว่าพูดในไหนแบบต้องรอดูในงานอ่ะก็จะมีแบบว่าเล่าเรื่องแบบ
อ่า
moment ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีแบบ
อืม
มินิเกมเบาๆ
หรออันนี้พี่ไม่รู้เลย
ภาพรวม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมคิดว่าอาจจะมีเฉยๆครับ
อาจจะมี
ใช่ฮะ
อ่ะโอเคถ้าใครที่ไม่ได้มางานนี้ถ้าพลาดไปแล้วก็สามารถติดตามต่อได้ที่นิตยสารแพรวฝากหน่อยค่ะ
อ่าใช่ครับผม
อ๋ออ่ะฝากสิ
ฮะก็สมมุติแบบว่าถ้าใครไม่ได้แบบมารอบนี้หรือแบบใครกดบัตรไม่ทันก็คือไม่ต้องเสียใจนะครับผมก็สามารถแบบจริงๆในนิตยสารแพรก็จะมีแบบข้อมูลต่างๆของพวกเราแบบว่าในมุมที่แบบพี่ๆแฟนคลับอาจจะยังไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยก็แบบอยู่ในนั้นเต็มเลยครับผม ใช่
พอจะเกริ่นมาได้สักเรื่องสองเรื่องไหมคะ
เรื่องอะไรนะฮะ
มุม มุมที่แบบที่เราให้สัมภาษณ์ไปหรือแบบ
อ่า
ที่บอกกับทางแพรวไป
มีไหม ในหนังสือ
ต้องมีแล้วแหละเพราะเมื่อกี้พูดว่ามี
นิตยสารแพรว
โอ้จริงๆมันมีเยอะนะแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่า เดี๋ยวนะขอนึกก่อน ถ้านิดเดียวเหรอ
เอาเยอะๆก็ได้อะเฟิร์สอะ
เยอะก็ได้ ผมก็จำไม่ได้ผม
ผมนั่นน่ะสิผมก็จำไม่ได้ว่า <laughs> ผมพูดอะไรไปบ้างจะจะจำได้ว่าพูดเยอะมากก็น่าจะเป็นพวกแบบ moment แบบว่าก่อนเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แบบสมมติถ้าแบบเออถ้าไม่ได้เข้าวงการไปทำจะได้ไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
feel feel นั้นครับผม
อืมใช่ไหมมี
ครับของเติ้ลเหรอฮะ ของเติ้ลทำอะไรนะเขียนอะไรนะลืมอ่ะ
ก็นี่ไงของพี่เติ้ลไงที่พูดถึงเรื่องไอ้สามสิบแปดปีที่แล้วปะที่พี่เติ้ลอยู่สมัยสมัยอยู่อยู่ใน
ประมาณนั้น
ใช่เหรอวะอายุเท่าไหร่วะ
นิวยอร์กวะ
ใช่
สมัยอยู่นิวยอร์ก
มาอยู่นิวยอร์ก
ใช่ไหมที่
ก็ใช่เล่าแบบชีวประวัติ
อืมอยู่ไหน
เรื่อยๆมา
สามสิบแปดปีมาแล้ว
แล้วที่พี่เติ้ลไปล่าไอ้นี่ล่า
ตอนที่แบบ
ความผิดพี่เองแหละ
ปลา
<laughs> ความผิดพี่เองแหละ
เออ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะเพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆ
ครับ
อ่า
เออ
ไป
ญี่ปุ่นภาคสองมันเป็นยังไง
อ่าให้ อ่า
สนุก
สนุกมากสนุกมากครับผม
สนุกมาก
เขาบอกหวานมาก
ไม่หวานนะฮะ
เหรอคะแล้วรสรสชาติอะไรอ่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นเค็มครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็นเอ่อ ซูชิเป็นเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยเค็ม
มันถ้าเปรียบกับอ่าญี่ปุ่นเมื่อครั้งที่แล้วมันต่างกันเยอะไหมคะ
ครับผม
ครั้งที่แล้วเหรอฮะ
พี่พี่เต้ยอย่าบอกว่าจำไม่ได้นะว่าครั้งที่แล้วเราโดนอะไร
<laughs> ถ้าต่างไหมก็ ครั้งนี้ ได้เที่ยวเยอะขึ้นเนาะ
อ๋อ
อืม
ใช่ไหม
เออ
อืม
ครั้งนี้เพราะมันมีวันเหมือนวันได้เที่ยวสองวัน
อืมสองวัน
ใช่ครับแล้วก็ ทำงานอีกสองวัน
อืม
ครับผม ก็กลับอีกหนึ่งวัน <laughs> ผมอธิบายอะไรเนี่ย
<laughs> พูดทำไมเนี่ย
<laughs>
อ่ะเฟิร์สต่างไหมคะต่างจากญี่ปุ่นเมื่อครั้งที่แล้วที่ไปไหม
โอ้ยผมว่าต่างนะ
อืม
เพราะเรา ได้เที่ยวเยอะขึ้นนี่ <laughs> มาทรงเดียวกันเลยเพราะเรา ได้ช้อปปิ้งสองวัน
อ่า
ทำงานสองวันกลับอีกหนึ่งวัน
เออ
เออ
เออเหมือนกันเลยเนาะ
เหมือนกันเป๊ะใช่เพราะว่าแบบเราอยู่ด้วยกันตลอดมันมันก็
เออ
เป็นไงล่ะ
ต้องเหมือนกันไงมันก็ต้องเหมือนกันน่ะใช่ครับผม
อันนี้บอกเฉยๆอยู่ด้วยกันตลอด
อ๋อไม่ใช่ผมพูดเฉยครับ
เพราะว่าครั้งนี้แบบว่าไม่มีคนมา ให้ เรางอนหรือเปล่า ทำตัวดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงก็ไม่ดีหรอกครับผมแต่ผมก็ไม่อยากแบบไปงี่เง่าใส่เขาไงเออเดี๋ยวแบบเขาแบบเอยเดี๋ยวแบบเรางอนอีกแล้วอะไรเงี้ยแบบแค่นี้งอนอะไรเงี้ยกลัวกลัว
ไม่แต่เขาพูดว่าเขาชอบ
ชอบคุณงอน
เออ เขาชอบ
อ่างั้นงอนอ้าว <laughs> ยังยัง
เขาบอกว่าเขาชอบ
ไอ้ผมผมไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นเอาจริงๆผมก็มีเหตุผลอยู่จะงอนอะไร
อ่า อ่า
ใช่ครับ อะไรขำอะไร
ไม่มีอะไรจ้ะ
พี่ไม่กล้าถามต่อเลยว่ามีเหตุผลไหมพี่ไม่กล้าถามต่อเลย
ครับผม
อ่าได้ข่าวเอ้ยเห็นที่เราไปแบบว่าร้องเพลงญี่ปุ่น
อ่ามีเพลง
ฮะ
แฟนๆแบบว่าชมมาก
ญี่ปุ่น
อุ้ยขอบคุณมากครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
ก็เลยอยากจะฟังสักท่อนได้ไหมเออ
อาริกาโตโกไซมัส
ไฮ
เออ
ไอ
โดโซ
ไม่ไม่เพลง
ร้องไงนะ
ร้องร้องร้อง
ให้ร้องเพลง
มันร้องยังไงนะพี่เติ้ล
เพลง เพลงเพลง
ไอเพลงเพลงร้องยังไง
เดี๋ยวนึกแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอาท่อนพี่เติ้ลเอาท่อนพี่เติ้ลมา
พี่ท่อนพี่ร้องไง
นั่นชื่อกันนะ
นั่นจึ นั่นจุกนั้นเปียกายบุสกานิอันเต นั่นจุกนั้นเบียงเนบุคชินะใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเราไม่สูงขนาดเนี้ย
นั่นน่ะสิพี่เพิ่มคีย์เองพี่ขอโทษ
นี่
ท่อนฮุกจำได้ไหม
เราไม่ได้ร้องฮุกครึ่งแรกร้องฮุกครึ่งหลัง
อ๋อจำได้ไหมล่ะ
นั่นน่ะสิมันร้องไงนะ
<laughs> จำไม่ได้
ไอไอในนั้นมันมี
มันมีจอเนื้อ
ส ไอจอมีเนื้อไง <laughs> มันเลยร้องได้อันนี้ไม่มีเนื้อนี่อาจจะยากนิดนึง
แต่ แต่ตอนนั้นคือต้องฝึกซ้อมนานนะคะ
เออ
จริงๆก็ซ้อมอยู่
เพราะว่าภาษา
ผมซ้อมตลอดฮะ
ใช่ซ้อมตั้งแต่รู้ว่าต้องร้องเพลงนี้ก็ซ้อมแบบทุกวันฟังทุกวันจนแบบ
ไม่ตอนแรกอะแอบยากด้วยตอนแรกที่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 แบบตัดที่เราเลือกตัดสินใจเลือกเพลงนี้กันแล้วก็ไปฟังรู้สึกว่าเออแอบยากเพราะเนื้อยากด้วยเพลงร้องยากด้วย
ใช่ มันเป็นแต่มันเป็นเพลงที่แบบเขาแบบเหมือนทางแบบนู้นเขาเลือกมาให้เนาะแล้วก็แบบมันมันเหมือนเป็นเพลงที่แบบความหมายดีเออก็เลยแบบเออพอไปฟังก็ตอนฟังครั้งแรกเลยรู้สึกแบบ
อืม
โอ้ ร้องค่อนข้างยากร้องแบบยากแบบมันร้องคำเร็วแล้วก็มันคีย์สูงด้วย
อืม อืม
ใช่ครับผม
แต่เราก็ลองดูสำเนียง
เออเขาบอกว่าแบบหลับตาที่แทบจะคิดว่าเป็นแบบคนญี่ปุ่นเลย
ได้อยู่นะ
โอ้ขอบคุณมากครับผม
ให้
เออ
ให้อาริกาโตโกไซมัส
ให้อะไรคะ
ให้อะไร
ให้บ่เอาอ่านี่ ว่า
ได้เช็ค feedback ไหมคะ
เห็นเห็นอยู่เหมือนกันครับผมแล้ว
เห็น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 ครับดีใจดีใจ
ดีใจแล้วก็ไม่คิดว่าลำเนียงเราจะเหมือน
เออ
คนญี่ปุ่นเพราะว่าผมก็แบบพูดญี่ปุ่นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวจริงเหรอเพราะดูเฟิร์สพูดได้หลายภาษามาก
ดูได้เออ
อ๋อ
<laughs> จริงๆเขาคุยกับพี่แฟนคลับญี่ปุ่นแฟตมากนะ
แม้แต่ญี่ปุ่น จริง
อ่ะ
อ่าอย่างนี้ผมขอพูดไว้ก่อนเลยว่าตอนแรกผมยังพูดไม่เป็นแต่ผมหัดภาษาญี่ปุ่นอยู่ประมาณ สามวันนะครับ
เอ
โอ้
ก็
อแปล
ย
ได้เลยครับ
ว่าพูดได้เลย
ได้เลยครับ
อ่ะ
เออ
ไฮ
ไม่เอาเลย
ไฮこんばんは
<laughs> ว่า
はい、あ僕はイジローです。
อ่ะอ่ะฮันนันฮาบาคาฮาซา
<laughs> อันนี้เริ่มไม่ใช่ละ
อ่ะพี่เติ้ลแปลพี่เติ้ลเดี๋ยวให้พี่เติ้ลแปล
ฮะ เขาบอกว่าสวัสดีครับผมชื่ออิจิโร่ฮะ
อ่าแมนแมน
ฮะ
แมนครับ
อ่ะข้างหลังนี่ฟังไม่รู้เรื่องแล้วไม่แต่ว่านี่เขาได้ตั้งชื่อไงมี
อ่ะ
อ๋อ
มีมีมี
มีใช่มี
มีแบบว่าคุณคุณโฮคุณโฮซังโฮซังก็เป็นเป็นแบบว่าผู้จัด
พี่คุณโฮวันนี้แบบเอาเราเราไปที่นู่นเป็นผู้จัด
ครับผมแบบพี่เขาตั้งชื่อให้ผมว่าชื่ออิจิโร่
อ่า
อิจิโร่มาจากแบบชื่อ first one นี่แหละครับผมเหมือนแปลว่าหนึ่งเหมือนกันครับเขาตั้งให้ครับผม
อ่า อ่า
ของพี่เติ้ลมีไหม
ให้
เติ้ลเหรอฮะ เขาตั้งให้เติ้ลโช
โช
โชว์
โช
โช
ทำไมอะคะทำไม
ไม่รู้เหมือนกันชื่อแปลว่าอะไรนะ
<laughs> มันแปลว่าอะไรนะ
ลืมอ่ะเติ้ลก็ลืมอ่ะแต่ชอบแต่ชอบชอบชอบ
ทำไมของชื่อเฟิร์สยาวกว่า
โอ้
อันน่ะสิ <laughs> แต่ว่าชื่อ
ผมเท่ไงผมเท่ไง
เนี่ย อิจิโร่
อิจิโร่เดสไฮ
อ่ะ
อาริกาโตโกไซมัส ไฮ
ก็ถือว่าเป็นทริปญี่ปุ่นครั้งนี้ก็คือหวานแบบ overdose เลย
ไฮ
มันชดเชยเหรอพี่เติ้ล
ฮะ
ชดเชยจากเมื่อคราวที่แล้วเหรอ
เอาก็อาจจะอัดชดครับ <laughs> แต่สนุกสนุกทีมนี้สนุก
เออ
ฮะ
ก็ทริปนี้ให้กี่คะแนนคะพี่เฟิร์ส
พูดเหมือนเปิดเผยไม่ได้
ทริปนี้เหรอครับผม โหมันสนุกอ่ะมันสนุกจนแบบ จนไม่อยากกลับ เอาจริง
เอ้า
แต่ว่าก็อีกใจหนึ่งก็อยากกลับแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากกลับ มันแบบว่าอยากกลับมาเจอแบบพี่ๆแฟนคลับที่ไทยแต่ว่าแบบอีกใจหนึ่งมันก็ยังแบบ มันอยากแบบเดินเที่ยวอ่ะมันแบบ
อ่า เดินเที่ยวสอง
อ๋อ
มันอากาศดีไง
คนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อะไรนะครับ
เห็นว่าซื้อของมาเยอะ
เดินเที่ยวเดินเที่ยวสองคนอะไรอย่างเงี้ย
เดินเที่ยวสองคนครับส่วนมากก็จะเดินสองคนเนี่ยแหละฮะ
แต่ไม่มีใครเดินกับเรา
เลยเหรอ
ก็เราเลือกได้นะ
แล้วเรามีแบบว่าได้รางวงรางวัลหรือยังคะเอ่อล้านวิวอะไรเงี้ยมีได้กันหรือยัง
ยังเลยฮะแต่ว่าไม่แต่ว่าเดี๋ยว
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวค่อยว่าเพราะว่าแบบ
ทีมได้อะเอา
อันนี้เหมือนเหมือนแบบว่าเรา ยังไม่มีที่แบบอยากอยากเขาเรียกอะไรอยากแบบ
ยัง
รู้สึกว่าตัวนี้มันแบบ
ยังไม่เป็นของขวัญ
อยากซื้อให้เขาขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับใช่
อ่าใช่ผมผมซื้อเองหมดเลย
ก็คือตั้งใจ
อ่า
ใช่
มากถ้าจะซื้อนี่คือต้องแบบต้องให้เลยอันนี้ต้องมาซื้อ
ใช่แบบถ้าถ้าซื้อให้จริงๆก็แบบอยากแบบ
ใช่
อยากให้ชอบกันทั้งคู่แบบอยากช่วยกันเลือกแล้วก็อยากอยากแบบให้
อ่า
พี่เติ้ลแบบได้ใช้จริงๆอยากแบบให้แบบ แบบชิ้นที่มันเหมาะกับพี่เติ้ลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
มีอีกหลายทริปมีอีกหลายทริป
ใช่มันยังมีอีกหลายทริปแน่นอนนะ
นี่ไง
อ่าฮะ
อ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งประกาศออกมาแล้ว
ครับผม
Impact Arena
โอ
อ่าให้
้
เออ
<laughs> ขอโทษครับผมมันมันติด
เปลี่ยนจากว้าวมาเป็นให้แล้วนะตอนนี้เปลี่ยนจากว้าว
เออ
ว้าว
มาเป็นให้แล้วอ่ะ
โอเคครับผม
โอ้แต่อยู่ญี่ปุ่นพูดไทยทั้งวัน
ใช่คือไม่ใช่ไม่ใช่แค่ผมกับพี่เติ้ลนะคือทุกคน
เราได้ให้ไหม
<laughs> แบบ
อ่ะเราได้ให้ไหม
ให้
ให้
ไม่ได้ไม่ให้ไหนอะ
<laughs> ฮะให้อะไรครับ
ให้
ก็เฟิร์สบอกให้ไม่ให้
ให้
อืม
อ่ะอิมแพกอิมแพกอิมแพก
อ่ะมาอิมแพคก่อนเถอะ
อ๋อ Impact ครับผมกลับมา
ครับผม
Impact ก็ประกาศเรียบร้อยครับผมกับคอนเสิร์ตเขมจิราที่
อืม
Impact วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้
ครับผม
ครับผม
เออ
The Golden Time Concert
โอ้ yes
เราคิดฝันไว้ไหมว่าแบบโห
พอเขาบอกอะเออพอเขาบอกว่าเป็น Impact ปุ๊บ
เราจะ เป็น Impact อะ
โอ้ตอนแรกเราไม่คิดเลยครับว่าแบบจะได้แบบ Impact เพราะว่า เหมือนแบบ เรียกว่าไงมันมัน
เออ
Impact Impact สำหรับเรามันแบบใหญ่มากๆมันแบบจุคนได้เป็นหมื่นหมื่นคนอะไรเงี้ยเราก็แบบคิดว่าแบบโอ๊ยมันจะบัตรมันจะขายหมดไหมมันจะมีคนมาดูเราเยอะขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม
แปลว่าจริงๆก็แอบมีความกังวลอยู่
อืม
ก็กังวลครับผมตอนนี้ก็ยังกังวลอยู่ว่าบัตรจะขายหมดไหมครับผมก็ถ้าเปิดขายบัตรก็ฝากเอาไว้
ใช่
support พวกเราด้วยครับผม
ตอนวันที่พี่ออฟเดินมาบอกว่าเออเนี่ยจะจัด Impact อะความรู้สึกเป็นไงพี่เติ้ล
อิมแพกนะ
โอ้โห ความรู้สึกแรกตอนแรกอะพี่ออฟก็ถามเราก่อนว่าสู้ไหมถ้าเป็นเนี่ยเพราะว่าเหมือนแบบว่า เหมือนก็ก็เหมือนมันได้พอได้มาพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็ถามว่าแบบสู้ไหมแล้วก็
อืมใช่
ก็ก็ตัดสินใจว่าสู้เราก็ความรู้สึกแรกก็คือกดดัน
ใช่ครับ
ใช่เพราะมันมัน Impact ฮะแล้ว คือ มันด้วยความมันเป็น Impact เราก็เลยคิดว่าทุกคนก็คาดหวังกับโชว์พวกเรา
อืม
อืม
มากๆอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบกดดันตัวพวกเราด้วยแต่ว่าเราก็จะเอาแรงกดดันนั่นแหละมาแบบมามาซ้อมมามามาฝึกให้แบบว่าโชว์ออกมาดีที่สุดใช่ครับ
อืม
อืม
ครับผมตั้งใจแน่นอน
ซึ่งเขาบอกเป็น Golden Time
ฮะ
Golden Time
สำหรับเฟิร์สคำว่า Golden Time เราจะได้เห็นอะไรในคอนเสิร์ตในครั้งนี้มั้ง
อาจจะเป็นแบบ moment magic magic moment อ่า
อ่า
อาจจะสลับคำนิดหน่อยครับผม
วันนี้อ่ะวันนี้นั่นเนี่ย
ได้ฮะนั่นแหละฮะอาจจะได้เห็นแบบ ช่วงเวลาที่ทุกคนจะต้องจดจำพวกเราทั้งสี่คน
เออ
อ่า
อ่ะ
มีคุยเพลงมีคุยอะไรไปบ้างหรือยังคะ
มีมีครับแต่ว่ายังพูดไม่ได้นี่ ผมตัดบทก่อนเลย ตัดก่อนเลย
โอ้เก่งอ่ะ
ถ้าพี่ถามไปเรื่อยๆจะพูดไหม
โอ้ยแล้ว
ครับ
ถ้าพี่ถามไปเรื่อยๆจะพูดไหม
โอ้ผมไม่พูดอยู่แล้วครับ
อ่าพี่เตอร์ล่ะ
อ่ะพี่เติ้ลเหรอคะ
ครับ ผม
Magic Mo <laughs> ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
ทำไมนะ
Golden Time ของเราในคอนเสิร์ตนี้จะเป็นยังไง
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์
ว้า
อื ม
ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์แต่
ว
จะมีซีนแบบพิเศษบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เออ
อ่ะอ่ะ
คือ
พี่เติ้ลตอบสิ
ฮะ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีซีนพิเศษอะไรไหมแต่คิดว่า
เออ
ทุกคนต้องจดจำแน่นอน
อ่า
อืมแปลว่าจริงๆวางเสร็จ ไว้หมดแล้ว
ยัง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 ไม่ทั้งหมดครับแต่ว่าก็มีคุยกันบ้างไว้แล้วว่ามี
เออ
part ไหนบ้างอะไรบ้าง
เออจะมีการสลับคู่กันร้องไหมคะ
อ่าแบบภาพรวม
สับคู่อย่างเช่นยังไงนะฮะ
มาอะไรนะฮะ
ลุงกับหลานอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพิร์ไปร้องกับพี่เก่งเนี่ย
<laughs> ผมไปร้องกับลุงเหรอ
เออ
โอ้ยอันนี้ก็
อันนี้ก็ต้องรอดูต้องรอดู
จริงมันเป็นไปได้หมด
รอดูรอดู
เป็นไปได้หมด
เอออ่ะแล้วกดบัตรเมื่อไหร่นะ
กดบัตรสิบสามธันวาใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
อ่ะฝากฝากรอติดตาม
อ่า
ครับ
เขาประกาศวันกดบัตรเหรอ
ประกาศแล้วใช่ไหม ประกาศแล้ว
เหรอ
เขาประกาศแล้วเขาประกาศวันแล้วเขาต้องประกาศวันกด
ประกาศแล้วประกาศแล้ว
อ่า
บัตรสิเธอ
ยังไม่ประกาศ
โอเคโอเค
อ๋อประกาศแล้วประกาศแล้ว
เราประกาศแล้ว
เอาเดี๋ยวนะพุ่งพุ่งพุ่งมา
โอเคโอเค
ประกาศแล้ว
อ่ะก็คือเดี๋ยวถ้าแบบกดบัตรก็ไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ <laughs> คืออะไร
หมายถึงว่าก็แฟนๆไปกดกันเออ
อ๋อใช่ครับครับ
อ่าใช่ครับ
ตัวเก็บตัว
อ่ะอ่ะอ่ะให้
ผม
วอร์มนิ้ว
ฝากให้ไปกดหน่อย
เออ เออ
เพราะดูหน้าเฟิร์สจะเครียดมากถ้าบัตรไม่หมด
ครับ <laughs> ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ตเขมจิราด้วยนะครับ The Golden Time Concert ของแก๊งเขมจิราก็คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราเลย แล้วก็จัดที่ Impact ด้วยก็ คือพวกเรา สี่คนก็จะตั้งใจทำคอนเสิร์ตนี้ให้ออกมาให้ดีที่สุดจริงๆครับพวกเราแบบจะพยายามเตรียมโชว์ทุกโชว์ให้ให้แบบสมกับที่ทุกคนแบบรอคอยคอนเสิร์ตนี้ แล้วก็จะตั้งใจมอบความสุขนี้ให้ทุกคนครับ ก็ฝากด้วยครับคอนเสิร์ตนี้ครับผม
พี่เฟิร์สล่ะคะ
อ๋อครับผมก็ฝากด้วยครับผม The Golden Time Concert ของเขมจิราครับผม
ถ้าบัตรหมดพี่เฟิร์สจะทำอะไร
โอ้ย
เฮ้ยอิมแพกนะหมด บัตรหมด Impact นะเฟิร์สมันจะธรรมดาไม่ได้นะ
จริง
มันจะหมดไหมอ่ะ
หมดเออ
เอาก็นี่ไงถ้าหมดไง
ถ้า
ถ้าหมด
เป็นทั้งหมด
หมดหนูทำอะไรอ่ะเออ
เออเออหนูจะทำ
ทั้งหมด
หนูทำอะไรหนูบอกเลย
อะไร
ถ้าบัตร Impact หมด
วิ่งรอบอิมแพกไม่เอา
ไม่ไม่เอา
โอ
โอ๊ย
ไม่เอาไม่วิ่งไม่ต้องวิ่งเอาอย่าง
้
รู้สิล้ำแก้บน
อื่นมา
ถ้าวันนี้แพงหมดจะทำอะไร
ทำอะไรดีอะ
ทำไงดีคะ
ทำอะไรดีอะครับผม
อ่ะให้พี่ให้คิดเดี๋ยวคราวหน้าอย่า
เออ
อ๋อโอเคได้
ลืมมาบอกพี่
อ่าได้
ครับผม
เออ
ให้แฟนๆลอง
ครับผม
อ่ะ
แท็กบอกอันเรื่องสุดท้ายที่มีแฟนๆถามมา
ครับ
ที่กำลังงงอยู่คริสต์มาสตะข่ายคืออะไรอะคะ
คำว่า อะไรนะฮะ
อ๋อคริส
คริสต์มาสตะข่าย
คืออะไร
พี่พี่แฟนคลับอยากให้ผมใส่ชุดตาข่ายมันคริสต์มาสไงแบบ
<laughs> จริงไหมเนี่ย
เคยเคยเคยแบบเหมือนแบบพูดไว้อะไรทั้งอย่างนี้
มันมันเป็นชุดยังไงคิดว่าตะข่าย
เออยังไง
ไม่หมายถึงแบบชุดใส่ชุดตาข่ายวันคริสต์มาสเฉยๆใช่
อ๋อแบบเซ็กซี่อะไรอย่างงี้
อ๋อ
เป็นแบบว่า feel แบบแซบๆบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคนข้างๆเขาจะแอปพูฟไหมอะเขาจะให้ไหม
พูไม่พูผมก็ถ้าถ้าสไตลิสต์เขาจัดมาผมก็ใส่หมดแหละครับผม
อ่
เออ
จริงเหรอพีเตอร์ถ้าน้องใส่ชุดจะขายได้จริงเหรอ
า
มันเป็นยังไงจริงๆผมยังไม่รู้นะผมยังงงกับคำว่าคิดว่าตะข่ายอยู่เลยนะ
แล้วชุดตาข่ายก็เป็น feel แบบ มัน
ซีทรู
มันเป็นชุดตาข่ายเหมือนที่เราใส่ถ่ายพรีเซนเตอร์กังนัมคลินิกอะ
หรอ
ที่ผม
เขาให้เฉลยยังเนี่ยรู้ยังว่ามันมีไลฟ์พรีเซนเตอร์เธอ
อ๋ออันนี้ออกประกาศแล้ว
อ่าพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ใช่ออกรูปออกมาแล้วครับผมมันอันนั้นอะคือชุดตาข่าย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ๋อชุดตะ
ที่มันเป็นแบบ
อ๋อ
ข่าย
อ่ะ
แล้วก็แบบ
จำไม่ได้อ่ะ
อ่าแสดงว่าพี่เติ้ลให้เดี๋ยวรอดูเฟิร์สใช่ไหมคะ
แล้วถ้าพี่สไตลิสต์จัดมาผมใส่หมดแหละตาคงตาข่ายซีทงซีทูอะไรอะ
เอออ่ะรอดูรอดูเลยคริสต์มาสเนี่ยอ่ะมามามา
รัดรูปเสื้อ crop ใส่หมดอะเอาจริง
อ่า
ถ้าพี่สไตลิสต์จัดมานะ
อ่ะโอเค เอออ่ะ
ครับผม
อ่ะโอ
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณ
เคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณครับข
ครับ
ะ
อบคุณครับผมขอบคุณครับ
อ่าถ่ายรูปนี้ต้องเด็กไลฟ์
ตรงมองตรงกลาง
กล้องนี้นะลูก
ครับผม
ก่อนนะคะ มองตรงกลางก่อนนะคะ
มา หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าหน่อย
กดเยอะ
กดเผื่อกดเผื่อพี่ฝนด้วย
โอเคหนึ่งสองสามโอเคแต่ต่อกล้องนี้นะคะ
ๆน่ารัก
ตรงกลางอยู่นะ
ขอขอ moment ตอนนี้ก่อน
ขอโมเม
อะไรอ่ะ
นต์
พี่เติ้ลเติ้ลสายตาอีกทีค่ะ
ใส่ตา
ฮะ
สายตา
กล้องนี้กล้องนี้
ตรงกลางก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สายตาคืออะไรนะฮะ
ยกมือนะใครจะถ่ายยกมือนะ
ขอด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะอุ้ยขอโทษ ด้านหลังนะหนึ่งสองสาม
อยู่ตรงไหนนะฮะ
หนูบอก
โอเค
เดี๋ยวขอมองกล้อง
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะ
มองกล้องอมรินทร์หน่อยค่ะ
มาค่ะตรงกลาง
ขอบคุณค่ะ
ตรงกลางมองไม่
แดง
อมรินทร์ตรงกลางอมรินทร์ยกมือหน่อยอมรินทร์
เห็นมันไฟแดงไฟแดงไฟแดงตรงกลาง
ค่ะ
ตรงกลางนะคะโอเค อ่ะ ตรงกลางได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวขอมองตรงนี้หน่อยนะ
อ่ะมองขวาตัวเองมองขวา
หนึ่งสองสาม
ถ่ายเลย
ขออีกรูปหนึ่งโอเค อ่ะของพี่น้องต่อนะหนึ่งสองสาม นี่นะลูก
ทางขวานะคะ มองเลยไปข้างหลังหน่อย
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะ
อ่ะข้างหน้าได้ยัง
ขอบคุณค่ะ ขอกล้องนี้นะคะหนึ่ง
ไม่
เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
ขอมือถือเครื่องนี้ได้ครับ
ฮะ
ขอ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 มือถือเครื่องนี้หน่อยครับ
<laughs> ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ คือตอนนี้มันมืด
พี่เฟิร์สขอขยับมาตรงนี้นิดนึงนะคะ
อ๋อครับผม
พี่เติ้ลมาทางนี้จ้ะ
ขอตรงนี้หน่อย
อันนี้ไปติด